สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ อี พี นี้นะคะมาถึงฤกษ์ออกรถของคนที่เกิดวันพุธกันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันพุธกลางวันหรือวันพุธกลางคืนนะคะ ก็สามารถดู อี พี นี้ได้ค่ะ ว่าแต่จะมีวันอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ผู้ที่เกิดวันพุธ ฤกษ์ที่ควรออกรถได้แก่ วันจันทร์ วันศุกร์ ส่วนฤกษ์ที่คนเกิดวันพุธห้ามออกรถ คือวันอังคาร และไม่ว่าฤกษ์ในวันอังคารจะเป็นวันดีแค่ไหน เช่น ตรงกับวันธงชัย วันอาทิตย์บดี คนเกิดวันพุธก็ควรหลีกเลี่ยงการออกรถในวันอังคารนะคะ แต่ถ้าจำเป็นจริงๆ ก็สามารถออกรถแบบไม่ถือฤกษ์ได้ เคล็ดลับคือให้ถือฤกษ์สะดวก และไม่ต้องจำว่าออกรถในวันเวลาอะไร เพราะว่าเราจะออกรถแบบไม่ถือฤกษ์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้บางท่านอาจจะเลือกใช้อ้างอิงวันออกรถจากตำราวันคู่มิตร โดยเว้นออกรถวันคู่อริควบคู่กันก็ได้ อย่างวันพุธกลางคืน ตามตำราบอกว่าเป็นมิตรกับวันเสาร์ ให้เลือกวันเสาร์เป็นวันออกรถ วันพุธกลางวันเป็นศัตรูกับวันพุธกลางคืน หลีกเลี่ยงออกรถวันพุธไปด้วยอีกวันเป็นต้นค่ะ ส่วนเวลาออกรถควรถือฤกษ์เป็นช่วงเช้า เนื่องจากจะได้ทันภารกิจต่อไปที่อยากจะแนะนำค่ะ หลังจากได้ฤกษ์ออกรถแล้ว ในวันออกรถ แนะนำให้ขับรถพารถคันใหม่ไปทำบุญ เพื่อให้แม่ย่านางรถได้รับบุญกุศล นอกเหนือจากการเจิมรถค่ะ โดยผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ควรขับรถไปสักการะ วัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำวันเกิด คือ พระพุทธรูปปางอุ้มบาท ส่วนผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรขับรถไปสักการะ วัดที่ประดิษฐานพระพุทธรูปประจำวันเกิด คือ พระพุทธรูปปางป่าเลไล
ซึ่งโสภิรัชญาพามูได้แนะนำวัดที่ประดิษฐานพุทธรูปประจำวันเกิดคือ ปางอุ้มบาทและปางป่าเลไลเอาไว้ให้แล้ว ใน อี พี สีรถผู้ที่ถูกโฉลกของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน และสีรถที่ถูกโฉลกของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนเอาไว้ให้แล้ว อย่าลืมไปหาดูกันได้นะคะ
จากนั้นให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายสังฆทาน ประเภท หนังสือ หรืออุปกรณ์เครื่องเขียน ทำทานคนพิการทางหู โรงพยาบาลโรคสมอง โรงเรียนสอนคนหูหนวก คนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากในด้านต่างๆ เป็นต้นค่ะ
อานิสงส์ของการถวายเครื่องเขียนอุปกรณ์สื่อสารทั้งหลาย ทำให้เราเป็นคนที่มีการศึกษาดี ทำอะไรก็ ราบรื่นไปหมด มีจินตนาการสูงมีความคิดที่มีความลื่นไหลอยู่ตลอดเวลา มีหน้าที่การงานการติดต่อเจรจาอะไรต่างๆก็ราบรื่น มีอำนาจบริวารแล้วก็มีคนที่รักเข้ามามากมายเนี่ยคืออานิสงส์ของการถวายอุปกรณ์การเขียนอุปกรณ์การศึกษาทั้งหลายนั่นเอง ขอเจริญพร
ครั้งหน้าเป็นคิวของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันซิว่าวันพฤหัสบดีจะมีฤกษ์ออกรถวันไหนกันบ้าง อย่าพลาดชมเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ทุกวันอังคารหนึ่งทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ